เดินลงมาเรื่อยๆเดินลงมาอีกเดินลงมาอีกเดินลงมาอีกไล่ไล่มันลงไปไล่มันลงไปเลยเออกินกินหมดกินหมดกินหมดไล่มันลงไปไล่มันลงไป
กูแกมาเนี่ย
เออมึงฆ่าในดงก่อนตอนนี้มึงฆ่าในดงก่อนก็ค่อยเดินฆ่าฆ่าในดงก่อนเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาดิ
ขอมองตัวนึงจี้ไปคุยหน่อยได้ไหม
เดินลงมาอีกเดินลงมาอีกเดินลงมาอีก
ขอเบสหน่อยขอเบสหน่อยขอเบส
เดินลงมาเดินลงมาดิหลังเดินลงมาดิ
กูอยู่นี่แล้วไอ้เหี้ย
โบดงอยู่โบ
ไม่มีใครบากิเลยวะ
เดินลงมาเดินลงมาแล้วตั้งแค่ตรงนี้ตั้งแค่ตรงนี้แล้วมึงเวะมึงฆ่าหมดดิมึงฆ่ามีอยู่บากิในดง
เอาในดงก่อนเอาเค
มึงเอาหน้าดงเนี่ยหน้าดงก่อนเนี่ยเอาหน้าดงก่อน
หน้าดงให้หมดหน้าดงให้หมดนะฟังกูนะมึงเห็นไฮเนเก้นป่ะเดี๋ยวยัดนะสามสองหนึ่งไปไปพุ่งไปหาไฮเนเก้นพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยลงมาหลังมึงลงมาดิกูเดินแลนมาแล้วเดี๋ยวก็ตายหากันหมดหรอกเดินขึ้นมาแล้วไปตั้งมันหัวมันขึ้นมาแล้วไปตั้งมันหัวมันขึ้นไปตั้งมันหัว
อยู่กลางดงเลยกูอยู่กลางดง
เดินมาเดินมาตั้ง
ขอบีหน่อยขอบีหน่อย
เต็ม
สุดแล้วเวท
ขอบีหน่อยขอบีหน่อยขอบีหน่อย
เดินลงล่างไปเวทลงล่างไปจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็วๆฆ่าในดงก่อนอย่างแรกอะเอาแกนฆ่ามันเดียวเอาแกนฆ่ามันเดียว damage แกนฆ่ามันเดียว
ไอ้ดงขวามันอยู่นิดเดียวไหนไปโบดงขวาดิไหนไปโบดงขวา
ดันลงมาดันลงมาดงหลักดันลงมาดันลงมาต่อยนะไม่ตายดันลงมาคูแกนตัวนึงเห็นเปล่าไอ้ตัวเคดันลงมาสายล่างสายล่างสายล่าง
ขอบีหน่อยขอบีหน่อยขอบีหน่อย
ดันลงมาสายล่างดันลงมาสายล่างเสกตัวนึงมิสเตอร์โดนัทเสกตัวนึง
หัวขาวหัวขาวหัวขาวอ่ะ
เออตรงตรงปัดตรงปัดต่อยเสกเสกตัวนึงเสกตัวนึงมิสเตอร์โดนัทยังไม่ตายเลย
เตะขวามือสองตัวเลย
ไอ้หมดฟังกูดงหลักโยกขึ้นบนมาดงหลักโยกขึ้นบนมาเพื่อนโยกขึ้นมาโยกขึ้นมาต่อยคูให้หมดก่อนต่อยคูให้หมดตายเติมมาไว้ดีเร็วๆตายเติมมาไว้คูแล้วหัวแดงอ่ะหัวสีแดงอ่ะ
เติมวับขวาสุดขวาสุด
ดำเยอะ
เติม
แกนตัวนึงในดง
นะขวาสุด
ต่อยกูแกแล้วมันไม่ตายเนี่ยมึงเคลียร์ดงก่อนดิหมอมึงตายหากันหมดเลยกูจะไม่ตายเลยมึงต่อยเออฟังกูนะเดี๋ยวโยกลงมาโยกลงมา
กูตัดอยู่ดงล่าง
โยกลมาโยกโยกลงมาแล้ววิ่งออกขวาโยกลงมาแล้ววิ่งออกขวาเพื่อนวิ่งออกขวาวิ่งออกขวาไอ้ไรเซนจะเรียกวิ่งออกขวามาวิ่งออกขวามาวิ่งออกขวามาออกขวามาเลยออกขวาแล้วเดินขึ้นบนไปรับตัวเติมก่อนเดี๋ยวโดนลุมไปรับตัวเติมก่อนเดี๋ยวโดนลุมเดี๋ยวโดนลุมขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขึ้นไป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 กูตัดอยู่
มองคมๆหน่อย
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีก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 เย็ดแม่พาปิดหลังถูกถูกขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยตายเติมมาปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
ขึ้นไปเลยเอาพามได้
ขึ้นมาพามก่อนขึ้นมาพามก่อนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนายพุ่งไปโบเลยพุ่งไปโบขึ้นสั่นเลยเลยตั้งแค่ตรงนี้แล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆเดินขึ้นมาหลังเดินไปไว้เดี๋ยวกูที่ไล่เหี้ยเอ้ยกดตามม้ากันหน่อยไว้
ไฟลอยไฟลอย
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปไฟลอยมาเข้ามาเข้ามาดงหลักตั้งล่างไว้ดงหลักตั้งล่างไว้ตั้งล่างไว้เร็วๆพาหมดป้างบนหมด
ตัดให้แล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือนิดเดียว
มึงวิ่งลงล่างมาปล่อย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 ลงลงไปไอ้สองคู่เดิมลงมาลงมาเพื่อนลงมา
เซ เซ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 
ลงมาให้หมดลงมาให้หมดเดินลงไปมองโดดดูมันอยู่ไหมอยู่ไหมฟังกูมาเร็วๆอยู่หน้าอยู่หน้าเดินซ้ายมาเดินซ้ายแล้วขึ้นบนมา
หน้ามองหน้า
เฮ้ยขอพี่กูเลยดิมอง
เดินมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายมามึงพุ่งไปเลยไฮเนเก้นพุ่งไปพุ่งไปไฮเนเก้นเดินมาดิหลังเดินมา
ขวานี่ขวานี่มันอยู่ขวานี่
ซ้ายมือมึงอ่ะเออเอาให้หมดเอาให้หมดไฮเนเก้นอ่ะไม่ต้องออกไปนะเว้ยมึงยืนแค่ตรงนี้หลอดหลอดหลังหน่อยยืนแค่ตรงนี้พอไม่ต้องออก
ดงหลักมันอยู่ขวาบาสอันนั้นมันอัพทูมีดงหลักมันอยู่ขวาไอ้เก้น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมีปะข้างหน้า
กู
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เราถอยเข้ามา
รับถูกมีให้หลอดหลังหน่อยไอ้เหี้ยโดนคอกอีกแล้ว
ค้างว่ะ
ไม่ค้างไม่ค้างกูไม่ค้าง
ถอยเก็บมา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 แม็กเก็บแถบหน่อยแม็กเก็บแถบแม็กเก็บแถบ
ตัดอยู่นะข้างหน้าเนี่ย
ถอยเก็บมาเรื่อยๆถอยเก็บมาเรื่อยๆถอยเก็บมาเรื่อยๆต่อยต่อยในดงก่อนต่อยขึ้นมาเดินขึ้นมายกขึ้นบนมายกขึ้นบนบากีมาหน่อยบากีคูแกนในดงเดี๋ยว ยกขึ้นบนมายกขึ้นบนมา
ไอ้แม็กเก็บแถบดิแม็กแม็ก
แลนให้อยู่แลนให้อยู่แลนให้อยู่ตายเติมมาเพื่อนไม่ถอยแล้วยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆก็สู้มันยืนนิ่งๆก็สู้มันยืนนิ่งๆก็สู้มันสู้เลยสู้เลยยืนนิ่งๆบากีหน่อยบากีหน่อยเฮ้ยคูในดงเนี่ยน้องแบงค์เนี่ยน้องแบงค์เนี่ย
ใส่บักเกีย
เจ๊ก๊อต
น้องแบงค์เนี่ยมึงยังหลงวาร์ปอีกเหรอวะไอ้เหี้ยเล่นวาร์ปเดิม
เฮ้ย
เข้าที่บ้านเข้าที่บ้าน
แลนให้อยู่แลนให้อยู่แลนให้อยู่ไปตัดแลนมาคนนึงตัดแลนมาคนนึงยืนนิ่งๆเลยยืนนิ่งๆแลนให้อยู่แลนให้อยู่
ตัดแล้วหน่อยตัดแล้ว
ข้าในดงก่อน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 
ตอนนี้มันทับดงเราอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เป็นไรฟังกูนะเดี๋ยววิ่งลงล่างเดี๋ยววิ่งลงล่างมาวิ่งลงล่างมาวิ่งลงล่างมาเพื่อนวิ่งลงล่างมาแลนให้อยู่แลนให้อยู่วิ่งลงล่างมาวิ่งลงล่างมา
กูตัดอยู่แล้วกูตัดมันอยู่แล้วกูตัดมันอยู่นะ
จังหวะไอ้สัตว์วิ่งลงล่างมาลงล่างมาแล้วตั้งดิดแล้วดิดแล้วไอ้วิเวทดิด
กูตัดมันอยู่กูตัดมันอยู่กูตัดมันอยู่
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยฟังกูเดี๋ยวสวนขึ้นบนสามสองหนึ่งสวนขึ้นมาสวนขึ้นมาสวนขึ้นมาเพื่อนสวนขึ้นมา
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
สวนขึ้นมาข้างบนตัดแลนคนนึงสวนขึ้นมาข้างบนสวนสวนขึ้นมา
เฮ้ยกูค้างไอ้เหี้ย
ค้างมันเยอะค้างมันเยอะไม่ค้างลื่นปืนลื่นปืนลื่นปืนเลยไม่ค้างไม่ค้างเออตายเติม
ยกตลอดแลนหน้ายกตลอด
ต่อยปันเหล็กคนนึงฟังกูเดินสวนลงล่างมาสามสองหนึ่งวิ่งลงล่างมาแลนให้อยู่แลนให้อยู่แลนให้อยู่ไหนมึงไปโบเหี้ยอะไรตรงหลัง
แลนไม่มีแลนไม่มีแลนไม่มี
เออตัด
ตะบดแกน
ไม่มีแลนไม่มีแลน
ต่อยเตะคนนึงเดินลงล่างมาอีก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 เออฟังกูได้สวนขึ้นบนนะสามสองหนึ่งสวนมาสวนมาสวนมาไม่ได้เดินลงล่างออกซ้ายไปออกซ้ายแล้วขึ้นบนไปไม่มีใครดูอีกแล้วออกซ้ายขึ้นมาออกซ้ายขึ้นมาออก
ไอ้เหี้ยมันหนีเหมือนกันมันหนี
ฟังกูนะฟังกูนะมึงกดไปวิ่งพร้อมกันสามสองหนึ่งไปวิ่งกดทุกอาชีพไปไปหมดทีละ
โดนทุกต่อยแล้วต่อยโดนทุก
ไปหมดทีละเกียวเออ
โยกดิโยกอีกโยกอีกโยกอีกโยก
โยกมาตั้งซ้ายมันโยกมาตั้งซ้ายมันซ้ายสุดมันซ้ายสุด
กูตัดอยู่กูตัดอยู่กูตัดอยู่ไม่มีแรงไม่มีแรง
คนนึงซ้ายคนนึง
ไปเสกหัวขาวตัวนึงดิ
ยกซ้ายมีอีกยกซ้าย
เฮ้ยจะขึ้นนะระวัง
ยกซ้ายมีอีกยกซ้ายมีอีกยกซ้ายมีอีกมึงต่อยเสกให้กูแม่นๆหน่อยดิเหี้ยเสกมันไม่ค่อยตายเลยมันตัดแรงตลอดเลยยกซ้ายมายกซ้ายมา
กูตัดแล้วแล้วนะ
ยกซ้ายแล้ววนลงล่างมาเออวนลงล่างมาฟังกูวนลงล่างมาโยกมาเดินลงล่างมาโดนคอกหลังแล้วไอ้จอเหลียงยกซ้ายมายกซ้ายขึ้นกระไดมายกซ้ายขึ้นกระไดมาขึ้นกระไดมาเวกัสบากีหน่อย
ช้าเข้าช้าเข้าช้าเข้า
เดี๋ยวสวนลงล่างสวนลงล่างมาสวนลงล่างมาสวนลงล่างมาหาตรงหลักช้างมาหาตรงหลักช้างมาสวนสวนลงมาตั้งล่างแลนอยู่แลนอยู่เวทขึ้นบนไปแลนอยู่ไปเติมมาหน้าวาร์ปเองหน้าวาร์ปเองเออ
ไอ้โคนหน่อยโคนหน่อยไม่มีโคนเลย
เอ็มเดียวแมงคู่เลย
เฮียพาหมดแล้วมึงปล่อยเลย
มึงปล่อยพาพาเดินเดินเดินขวา
กูจัดเต็ม
เดินขวามา
มึงหลอยให้ถึงหน่อย
มึงเข้าไปดอนมาให้ถึงก็ดีไอ้เหี้ยแต่เราติดมันไม่ติดตลอดเลยแต่
เนี่ยเนี่ยแดนเดินเป็นเพื่อนมึงเลย
มึงไอ้เหี้ยกูโดนดอนทุกคิวเลยไม่เคยได้เขาเลยหรือไม่เคยต่อยแม่งได้เลยมึงต่อยคูเออเหี้ยไม่ทันละไอ้เหี้ยโดนดอน
ใจเย็นเดินเดินช้าเลยทั้งนั้นอ่ะเฮ้ยมันติดแถบแล้วเนี่ยไปมึงเดิน
แล้วครูคนนึงครูข้างหน้า
ไปเดินไล่ไปได้
ดีแล้วกูดีที่แล้วกูดีที่แล้วเสก
เดินลงมามันตกแลนหมดแล้วนะเดินลงมาเดินลงมามึงต่อยก่อนเดินซ้ายไปไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกี่แม่งก็วิ่งไวอย่างกับปานวอกอีกมึงปล่อยไป
เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่บนเอ้ยมันโดนเอลซีเอลซีมา
เดินเดินเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตรงนี้รับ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 บ้านไอ้กี่เอาไงกี่ไอ้เหี้ยเอาไงรอรอรอเอลซีฟังกูนะเดินเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเข้าไปดอนเลยตอนนี้เข้าไปดอนเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเติมส่ง
นายเข้ามานายเข้ามากูตัดให้
ไปดอนเลยเข้าไปดอนเลยเข้าไปดอนเลยแลนอยู่แลนอยู่ฟังกูก็เถิบมาเถิบซ้ายไปเลยเดินเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายก็มีเดินซ้ายก็มีมันจะหมดนะมันจะหมดนะแลนให้อยู่ต่อยเตะให้โดนกูหน่อย
โคอีกโคอีก
โคเยอะโดนดับปัดหน่อยเออเดินตั้งซ้ายมา
เดินเกนมาเกนมาออกขวาออกขวาออกขวาบัส
ออกขวามาออกขวาแล้วขึ้นบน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 มาออกขวาแล้วขึ้นบนมาแลน
มันจะเอาเอลซีมันจะเอาเอลซี
ไอ้ที่ผม
เออตั้ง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 ได้ตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้
ตั้งบนไปตั้งบนไปก่อน
ฟังกูฟังกูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอา
หลอดหลังด้วยหลอดหลังหลอดหลอดนอกแลนด้วยหลอดนอกแลนด้วย
ลงลงไปเอาไฮเนเก้นปากูบ้างละไอ้สัตว์ลงไปลงไปลงไปเอามาลงไปเอางูกินหางไปลงไปเอาไฮเนเก้นลงมาทะแยงขวาทะแยงขวาลงไปเลยลงไปเลยเตะนะน้องบอมมามึงต่อยคนนึง
ตัดให้แล้วไม่มีแลนเลย
หัวเขียวอ่ะหัวเขียว
หัวเขียวอ่ะแลนละ
ไม่มีแลนเพื่อน
อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวไม่ค่อยออกเลยเดินไล่ขวาไปดิไล่ขวาไปไล่ขวาไป
เฮ้ยมึงเคลียร์ตัวช้าในดงก่อนดิ
เดินเดินขวาไปเดินไล่ไล่มันออกไปไล่มันออกไปไล่มันออกไป
หลังด้วยจะเหลียงหลังด้วยอย่าลืม
ไล่มันออกไป
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มีป้าข้างหน้ามีป้าบอกกูคนนึงมองบอกกูคนนึงยังไงข้างหน้า
ในว้าป่ะในว้า
ดำแล้วเนี่ยเอาตัว
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีมันออกซ้ายไปหมดแล้ว หน้าวับไม่มีเลย
มึงต่อยอีเหี้ยนี่นี่เนี่ยอีแดนเนี่ย
หน้าวับ
มึงต่อยวิกตอเรียนี่ตายไหม
บีดิบีดิบีดิเพื่อน
ไฮเกนเต็ม
ทีละเกียวทีละเกียวเดินขวามาก่อนเพื่อนเดินขวามา
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ฟังกูเดินตามตามฝัดมาตามฝัดมาฟังกูตามฝัดมาตามฝัดมาตามฝัดมาเออหลบเด็กแนวก่อนหลบเด็กแนวตามฝัดมาตามฝัดมาเออเอาทีละเกียวทีละเกียวทีละเกียวเดินขวาไปเดินขวาไปเอาไฮเนเก้นก่อนไฮเนเก้นก่อนไล่ไปไล่ไปทีละเกียว
เร็วเร็ว
ห้ามมวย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 มวยมวยจะต่อยกันกรรมการกรรมการมากรรมการมา
แยกแยกแยกก่อนแยกก่อนเพื่อนรักแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
จะกัดกันหมาจะกัดกัน
แยกก่อนเพื่อนรักทั้งสอง
เออเอาไฮเนเก้นก่อนเอาไฮเนเก้นก่อนมาแล้วกลางมาเอาไฮเนเก้นก่อนแล้วตัดแรกคนนึงไฮเนเก้นเอาไฮเนเก้น
ตัดโยตัดโยตัดโย
ไฮเนเก้นเตะคนนึงขวามือสวย
ไม่มีแรงไม่มีแรงเลย
ในดงตัวนึงในดงตัวนึงสวยเออต่อยตัวนึงสวย
ตัวแลนตัวแลนหัวเขียวน้องบอล
ไฮเนเก้นหมดแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วไอ้เหี้ย
หมดยังหมดยังหมดยัง
หมดแล้วเนี่ย
นักชกอีกคนนึงอยู่ไหนอีกฝ่าย
ไอ้ที่หัวขาวตัวนึงไอ้ซุปเปอร์นิวเนี่ย
ต่อยแล้วไม่ไม่ตาย
เฮ้ยบาสโยกอีกบาสโยกอีก
ยกขึ้นมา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 เออ
ตัดโยตัดโยตัดโยมึงคนมามึงคนมา
แล้วดีแล้วไอ้เหี้ย
มาออกขวามาเพื่อนมึงยกซ้ายไปไหนกูบอกออกขวาไอ้เหี้ยเอ้ยเก่งกว่ากูทุกคนเลยไอ้สัตว์
เออน่ะหมดแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงเลยไม่มีแรงเลย
ในดงฟังกูยกลงล่างมาแม็กเก็บแถบแม็กเก็บแถบแม็กเก็บแถบยกลงล่างมาเพื่อนยกลงล่างมายกลงล่างมาเออลากลากมันมาลากมันมาลาก
ไม่มีแรงสักนิดไม่มีแรงสักนิด
มาลากมันมาฟังกูตั้งตั้งเล่นตั้งเล่นก็โดน
กูขอบีหน่อย
ตั้งเล่นแล้วยกซ้ายมายกซ้ายมาเพื่อนยกซ้ายมา
โบไปนะโบไปตัดแรงแล้วขอโคนหน่อยขอโคนหน่อย
แม็กเก็บแถบหน่อยแม็กเก็บแถบหน่อยเก็บแถบหน่อยยกซ้ายมา
แม็กเก็บแถบหน้าวับหน่อยแม็ก
โคนหน่อยเฮ้ยเส้นมาเลยเส้นมา
ไอ้กูเข้ารูมาเลยเข้ารูมาเลยมาไอ้เหี้ยกูขอเป็นเจ้ารูหน่อยวะบากีคนนึงเออสวยตั้งเลยในรูเข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามาขยับขยับ
มันเล่นมันเล่นกับเอลซีอยู่เคลียร์ในดงเคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงเคลียร์ในดง
เอาในดงให้หมดเอาในดงให้หมดเร็ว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 
ไอ้เหี้ยมันจะเข้ามาทับเรา
ไม่ทับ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 เล่นไปเคลียร์ในดง
แกนตัวนึงเนี่ยชื่ออะไรศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยมันต่อยที่ผู้หญิง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วต่อยต่อยต่อยสักทีไม่ต่อยก็ตดเร็วๆสองที
ดงหลักออกขวามาดงหลักออกขวามาเพื่อนออกขวามาหมดยังหมดยังหมด
ยังยังยังมันเนี่ยมันตั้งอยู่ข้างหน้าเราตัดแล้ว
กู เลยมึงต่อยให้หมดดิวะไอ้เหี้ย
ดงหลักกูตัดแล้วเพื่อนบอสแกนบอสแกนนี่ตรงนี้ตรงนี้บอสตรงนี้แกนตรงนี้แกนตรงกูแกนตรงกู
มันอยู่มันอยู่ไหนมันอยู่
นี่มันแกนตรงกูนี่หมดแล้วหมดแล้วอยู่ขวาหมดแล้วสี่ห้าตัวหมดแล้ว
ดิแล้วดิ
ทำไมแม่งมีไหน
ผมก็ว่าแล้วตาย
ผมอยู่กิวสองนี่หว่า
ออกซ้ายมาดงหลักออกซ้ายมา
แกนมา
ดีแล้วดีแล้ว
ดงหลักออกซ้ายไปยืนได้ดงหลักออกซ้ายไปยืน
ไม่มีสักตัวเลย
โอ้ยเชี่ยไว้หมดไว้หมดไอ้สัตว์
บากีน้อยบากีหน่อยไปกันเออลงมาตั้งตรงบาทลงมาตั้งบาทแกนขวาไปแกนขวามันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเร็วๆมันจะหมดแล้ว
กูไม่มีไว้
ไปเดินลงล่างมาเดินลงล่างมาเดินลงล่างมาเดินกูโดนดำอีกแล้วปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยปัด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 
บีกูหน่อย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 
ตัดแล้ว
ไอ้ปัดกูถอยซ้ายไม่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 เย็นแม่มันเยอะจังวะถอยซ้ายมาถอยซ้ายมาถอยซ้ายนะเดินขึ้นบนมาต่อย
ให้หมดตรงนี้กูให้หมด
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดิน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 ขึ้นมา
ว่ากูอยู่ตรงช้าง
เออสวยเออเออไอ้เหี้ยสวยเออตั้งแค่ตรงนี้แล้วมึงฆ่าในดงกันฆ่าในดงกันคิตตี้ตัวนึงคิตตี้ตัวนึงในดงชื่อคิตตี้อ่ะต่อยหน่อยเออไอ้หมดฝั่งกูเดี๋ยวยกขึ้นบนมายกขึ้นบนมายกขึ้นบนมา
เอเจนมาส่วนน้องหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปกูก็มั่วกับมันเนี่ยฝั่งกูเดินดันลงมามึงต่อยเตะคนนึงลามอสเนี่ยนักบอลเนี่ยลามอสเตะเกลลามอสต่อยคนนึง
เอ้ไอ้ในเก้งกำลังจะเดินขึ้น
เดินลงมาเดินลงมารับมันไอ้เก้นเดินลงมารับมันลงมาดิข้างหลังเดินลงมาไอ้เก้นตัดอะไรมาคนนึงลงไปตัดอะไรครูในดงตัวนึงเข้ามาแล้วครู
กูตัดให้แล้วกูตัดให้แล้วกูตัดอยู่
โยกขวามาเพื่อนดงหลักโยก
คนหนึ่งถึงหน่อยเพื่อนรัก
ดงหลักโยกขวา
กูดันตัวแรงแล้วกูดันตัวแรงแล้วตัวแรงมันไม่มี
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ตัวแรงมันไม่มีตัวแรงมันไม่มี
ตัวเตะหลังตัวนึง
เตะกูเขียวตัวนึงเตะกูเขียวตัวนึงแม่นแม่นขอแม่นแม่น
เนี่ยน้องกร
บอสแกนบอสแกนกูตัดแล้วบอสบอสแกนตรงกู
เออเคลียร์ในดงก่อน
แกนไปแกนไปเอ้ย
เอาให้หมด
มันจะทับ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 
โยกลงล่างโยกลงล่างแล้วออกซ้ายโยกลงล่าง
มันจะทับมันจะทับมันจะทับโคนหน่อย
โอ้เอาเจ็บหมดเจ็บหมดตัวกลับมาแลนี้กลับมาแลนี้เจ็บหมดเหี้ย
แลนอยู่แลนอยู่แลน
แลนหน่อยต่อย
กูแรงให้กูแรงให้กูแรงให้แป๊บนึงแป๊บนึงกูคนนึงกูคนนึงเพื่อนรัก
เฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ยกี่ก็ไม่มีไอ้คุยตั้งไว้ตั้งขวาไว้มึงตั้งขวาไว้มึงตั้งขวาไว้มึงไหวมึงไหวเอ้ยบักกี้ก่อนดิบักกี้ให้กูก่อนเอายืนไว้ปัดขวามานิดนึงขวาล่างลงมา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 ตั้งขวาล่างลงมาตั้งกูโดดมาทับกูโดดมาทับกูก่อนโดดมาทับกูก่อนเออทำบอลแล้วต่อยซ้ายคนละหมัดต่อยซ้ายไปไปบาที่มาต่อยซ้ายไปเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวยแต่แรงคนนึงแต่แรงแทงกูคนนึงแต่แรงแต่แรงมันแทงกูถอยมาเรื่อยถอยมาเรื่อยถอยมาเรื่อยรับเพื่อนมาถอยขวาถอยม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 า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยขวามาถอยขวาแล้วขึ้นบนมาเพื่อนฟัง
แต่แลนกูแต่แลนกู
ขึ้นขึ้นกระไดมาตายเติมมาตายเข้ามาที่ขวาขวาสุดขวาสุดขวาขวาสุด
ไอ้ตายเติม
ตั้งเคลียร์ตั้งเคลียร์ตั้งเคลียร์ต่อยคู่คนนึงหัวแดงไอ้
หัวแดง
มันจะถ่ายอย่างเดียวมันไม่ไหวมันไอ้กลับมาเพื่อนกลับมาอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
ดันลงมาเพื่อนดันลงมามันก็โดนหลังมันน่าจะโดนหลังดันลงมาดันลงมาดันลงมา
ไว้ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
ตั้งแค่นี้ตั้งแค่นี้แล้วเล่น
ขอพี่หน่อยขอพี่หน่อยกูอยู่ตรงตรงหัวมุมเลยอ้วน
ตั้งแค่นี้แล้วเล่นตั้งแค่นี้แล้วเล่นต่อยในดงต่อยในดงต่อยในดง
กูตัดอยู่
ต่อยในดงต่อยในดงหมดครูแกมาแล้วชื่อเฟรมครูชื่อเฟรมชื่อเฟรมยกขึ้นมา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 
กูตัวแรงแล้วกูทำตัวแรงมาแล้ว
ยกขึ้นมายกขึ้นมาแล้วออกซ้ายยกยกขึ้นมาแล้วออกซ้ายไอ้เหี้ยชักมึงก็เอาเอามันก่อนดิตัดเย็ดแม่
ไอ้แดนแดนในดงสลับย้อนทีนึงดิ
ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
เอาสีมาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงถอยซ้ายไปแล้วค่อยกลับมาถอยซ้ายไปแล้วก็กลับมา
เลยไม่มีไม่มีใครตามมาแล้วฟังกูบีบขวากลับไปตัวอะไรแล้วเดินเดินเดินมาเดินขวามาเดินขวามา
เออก็ไปเอา
ขวามา
มันลงไปทับเอลซี
เดินมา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 
ลงมา
เดินมาเดินมาเดินมา
เฮ้ยมองขอเบสให้กูหน่อยมอง
เดินขวามา
เบสกูหน่อย
ซ้ายสุดมาซ้ายสุดนะเติม
มาเดินขวามาตั้งขวาบนเดินขวามาตั้งขวาบนเออเดินขวา
กูตัดเต็มกูตัดเต็มเปี้ยงกูตัดเต็มป๋องเต็มป๋อง
ล้มเยอะล้มเยอะมาก
ไม่มีไม่มีแรงสักแอะไม่มีแรงสักแอะ
ตอนหลังตอนหลังด้วย
ต่อยหน่อยวินาตัวเดินวินาตัวเดินแล้ว
ไม่มีแรงสักนิดไม่มีแรงสักนิดลงมาอีกลงมาอีก
เออสวยลงไปเอามา
หมดหมดหมดไม่มีแรงสักนิดเดียว
หยุดโลก
ไอ้หมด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 
เฮ้ยมึง
สักนิดก็ไม่มีสักนิดก็ไม่มีแรงอะ
เหี้ยช้าง
แล้วแกนต่อยแล้ว
เอาตั้งตรงนี้ก่อนลงไปเดี๋ยวโดนลุม
ตัดแลแล้วตัดแลแล้วโคลงไปดิไอ้เหี้ยโพซิชั่น
กูตัดอยู่กูตัดอยู่นะกูตัดอยู่ข้างล่างนะเพื่อนรัก
ไอ้เทพโดนต่อย
ไอ้เหี้ย
มันลงไปล่างแล้วมันลงไปล่างแล้ว
ฟังกูเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาเพื่อนเดินลงมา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 
ของคุณกำลังจะหมด
เดินลงมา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 
เอลซีอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องลงเยอะไม่ต้องลงเยอะเพื่อนเอาแค่นี้แค่นี้พอตรงปัดยืนคา
แกนมาแกนมากูอยู่กูอยู่กูตัดอยู่
คาไว้คาไว้คาไว้เออไอ้มันด่ากันเรา
มึงด่ากันทำไมอย่าด่ากันอย่าด่าเพื่อน
ยกขึ้นบนมายกขึ้นบนมาฟังกูยกขึ้นบนมาหมด
ไอ้พวกคนดี
ยกขึ้นบนมายกขึ้นบนมายกขึ้นบนเอาในเก้นเอาในเก้นยกขึ้นมายกขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแซนด์วิชยกขึ้นมา
ไอ้เหี้ยมัน
กูดีแล้วแต่กะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยาว
ไม่ได้อย่าไปด่าอย่าไปด่ายกขึ้นมายกขึ้นมาวิ่งซ้ายไปวิ่งซ้ายไปวิ่งซ้ายไปซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายอีกเพื่อนซ้ายอีกไปดอนมันหน่อยไปดาวะเหรอ
ยาวต่อยดิ
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ได้
โดนหลักยกยกขึ้นมาซ้ายบนเลยโดนหลักยกขึ้นมาซ้ายบนซ้ายบนแล้วมึงนิ่งไว้นิ่งไว้ขึ้นมาซ้ายบนสุดแล้วมึงนิ่งไว้กูแลแล้วมึงถ้ามันจะวิ่งผ่านปล่อยไปมึงฆ่า
โคนนี่โคนหน้าโคนหน้าโคนหน้าหลอดหน้าโคนหน้า
เลย
เร็วโคน
แลนสามเอาแลนสามยืนเข้ามายืนในดงซ้ายหมดเสกหน้าเออโดนัทไอ้นุต่อยไป
กูตัดเต็มไม่มีแรง
มันจะหมด
โดนัทพีเตอร์โดนัท
มันไม่มีแรงสักแอะ
มันถ่ายไม่ถึงไม่เก็บขวา
เขียว
มันไม่มีแรงสักแอะมันไม่มีแรงสักแอะ
ขวามาตรงเราขวามาเพื่อนตรงเราขวามาแล้วตั้งใหญ่มันทับใหญ่มันทับ
เว้ยมันถ่ายอย่างเดียวเลยเฮีย
ฟังกูนะเดี๋ยวสวนซ้ายมาเพื่อนสวนซ้ายสวนซ้ายขึ้นมาซ้ายบนที่เดิมซ้ายบนที่เดิมมันถ่ายไปมันถ่ายไปมันถ่ายไปมันถ่ายถ่ายแตงมาไป
เสกเสกตัวอื่นเยอะเสกตัวอื่นเยอะเพื่อนเสกตัวอื่นเยอะ
ขึ้นมาซ้ายบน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 เรา
กูตัดขวานะกูตัดขวานะมันเดี๋ยวมันจะทับเรานะ
ไปฟังกูนะเดี๋ยวจะวิ่ง
กูตัดแล้วขวากูตัดแล้วขวากูตัดแล้ว
วิ่งสวนขวามาวิ่งสวนขวามาไอ้เหี้ยแม่งไข่กูเป็นนาเลยสัตว์วิ่งขวามาวิ่งขวามาวิ่งขวามาแม่เก็บแถวแม่เก็บแถวขวา
ไอ้แม็กมึงมึงวางแถบเติมหน่อยดิ
ขวาทำคุยเลยแล้ว
เฮ้ย
มึง มึงไปแถบซ้ายดิ
ให้พี่